สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ moaw Podcast อีกครั้งนะครับ วันนี้เรามาพบกับหนังสือสรุปหนังสือแบบคัดสรรแบบเต็มๆนั่นเอง หนังสือที่ชื่อว่าจิตวิทยาสายดาร์กนั่นเองในตอนที่หกนะครับของ Dr. Hiro นั่นเองนะครับ ตอนนี้เป็นตอนจบแล้วครับ แล้วก็เป็นตอนที่เรียกว่าตื่นเต้นเลยทีเดียวนะครับ ในบทที่เจ็ดนั่นเองนะครับ เราพูดมาเดินทางมาถึงจากบทที่หนึ่งมาถึงบทที่หกแล้ว แล้วตอนนี้เราจะเข้าไปสู่บทที่เจ็ดนั่นเองนะครับ เขาพูดเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาอันทรงพลังที่ห้ามนำไปใช้ในทางที่ผิดเป็นอันขาดนะครับ สิ่งนี้ต้องระวังเวลาใช้ประโยชน์จากปรากฏการณ์ทางจิตวิทยานะครับ หลังจากเพิ่มความสามารถในการสื่อสารแล้วใช่ไหมครับ ที่เหลือแค่เรียนรู้วิธีการใช้ประโยชน์จากปรากฏการณ์ทางจิตวิทยานั่นเอง ซึ่งเปรียบดังกับอาวุธนะครับ ข้อดีของอาวุธคือไม่ว่าใครก็ใช้ให้ผลลัพธ์ได้ดีเหมือนกันนะครับ แต่การจะใช้อาวุธที่ทรงพลังได้อย่างมีประสิทธิภาพนั้นจำเป็นต้องมีพลังเสียก่อนนะครับ และบทนี้ผู้เขียนแนะนำห้าปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่ใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะครับ และสามปรากฏการณ์ ทางจิตวิทยาที่ต้องระมัดระวัง สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังโดยเฉพาะสำหรับคนที่ทำงานขายแน่นอนนะครับ แน่นอนว่าคนที่ไม่ได้ทำงานขายก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เช่นกันนะครับ โดยเปลี่ยนจากการนำไปใช้กับการขายสินค้าที่เป็นการนำเสนอตัวเอง หรือการขอร้องคนอื่นแทน ทีนี้ครับปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่ใช้ประโยชน์ได้จริงมีดังต่อไปนี้นะครับ ปรากฏการณ์ทางจิตวิทยา หนึ่ง คือ facing นะครับ เทคนิคที่จะทำให้คู่สนทนารู้สึกดี facing คือเทคนิคการเพิ่มความสนิทสนมโดยการปรับท่วงทำนองการพูดให้เข้ากับผู้สนทนา พูดง่ายๆว่า ให้พูดโดยปรับความเร็วจังหวะน้ำเสียงและความดังนะครับ และการเข้ากับคู่สนทนานั่นเอง ถ้าอยากพูดคุยแบบตัวต่อตัวอย่างสนุกสนานนี่เป็น นี่เป็นถือเป็นเทคนิคที่มีประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมนะครับ ด้วยจังหวะในน้ำเสียงที่ใกล้เคียงกันกับอีกฝ่ายนะครับ ก็จะรู้สึกได้ว่าคุยกันง่ายขึ้นนะครับ นอกจากนี้ครับ ถ้าคุ้นชินกับการใช้เทคนิคแล้วครับ ลองปรับเปลี่ยนท่วงทำนองการพูดเล็กน้อย ตามวิธีพูดของอีกฝ่ายดู หากเปรียบเสียง หากมีการปรับเสียงพูดโดยระวังไม่ให้ดังเกินกว่าอีกฝ่ายหนึ่งมากจนเกินไป ก็จะกลายเป็นผู้นำการสนทนาได้ง่ายครับ คือต้องลดเสียงลงนั่นเองนะครับ และสามารถควบคุมจังหวะการพูดของอีกฝ่ายได้ ต่อไปครับคือปรากฏการณ์ทางจิตวิทยา ปรากฏการณ์ทางจิตวิทยา เลขที่สองนั่นเองนะครับ ก็คือปรากฏการณ์ของ Anchoring นะครับ เทคนิคที่ใช้ในงานขายจริง ปรากฏการณ์ Anchoring เนี่ยคือปรากฏการณ์หลัก จิตวิทยาที่ว่าตัวเลขคือหรือเงื่อนไขที่บอกไว้ก่อนตอนแรกนั่นเองนะครับเขาเรียกว่าหลักยึดจะมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจในภายหลังนี่เป็นเทคนิคการบอกราคาสินค้าให้สูงกว่าราคาจริงแล้วลดราคาลงไปเรื่อยๆเพื่อให้ลูกค้ารู้สึกว่าสินค้านั้นราคาถูกความรู้สึก ที่มีต่อคุณค่าของสิ่งต่างๆจะแตกต่างกันออกไปโดยขึ้นอยู่กับว่าใช้อะไรเป็นหลักซึ่งถ้าใช้ประโยชน์จากปรากฏการณ์ anchoring เนี่ยได้อย่างช่ำชองเนี่ยก็จะสามารถขายทุกอย่างที่ในราคาที่เราต้องการได้ ปรากฏการณ์ทางจิตวิทยา ที่สามนะครับเขาเรียกว่าปรากฏการณ์ Decaro นะครับเทคนิคที่จะทำให้อยากได้ของครบชุด ปรากฏการณ์ Decaro เนี่ยอธิบายง่ายๆคือปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่ว่าครั้งที่ซื้อของอย่างเดียวก็พอแล้วนะครับแต่ กลับมาซื้อของอย่างอื่นเข้ากับชุดของมันไปด้วยปรากฏการณ์ ดิเดโลนะครับที่มีที่มาจาก เดนีดี เดโลนั่นเองนะครับเป็นนัก ปรัชญาชาวฝรั่งเศสนะครับโอ้โหต้องต้องสะกดทีละคำเลยทีเดียวเพราะเป็นภาษาภาษาภาษา ภาษาฝรั่งเศสโดยแท้จริงนะครับที่อาศัยอยู่ในห้องโทรมๆนะครับโดยเมื่อดิ ดีเดโลนะครับได้รับของขวัญจากเพื่อนที่เป็นเสื้อโค้ทสีแดงหรูเขาก็ถือโอกาสซื้อเฟอร์นิเจอร์หรูหรา ที่เข้ากับเสื้อโค้ทตัวนั้นมาในห้องด้วย นั่นเองนะครับปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่สี่นะครับเขาเรียกว่าปรากฏการณ์ความขาดแคลนนั่นเองนะครับเทคนิคที่ช่วยลดการยับคิดย้ำทำนั่นเองนะครับปรากฏการณ์ความขาดแคลนเป็นปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่ ยิ่งเป็นของหายากก็ยิ่งจะมีความรู้สึกมีคุณค่าที่สูงขึ้น สิ่งที่มันทรงพลังอย่างมากคือการสร้างแรงกดดัน ว่าถ้าไม่ซื้อตอนนี้ก็จะไม่หาซื้อไม่ได้อีกแล้วนะครับผมใช้เทคนิคนี้เป็นประจำนะครับโดยหนังสือที่แบบหนังสือ ยากๆหลายเล่มนะครับผมผมแค่ลองแค่เล่มเดียวเองนะ หลายเล่มลองไปวางขายดูนะครับแล้วก็ตีราคาให้มันสูงแล้วก็เขียนว่าเล่มเดียวเท่านั้น แผบหายเลยนะครับจริงๆลองใช้ดูนะครับ นั่นแหละก็ก็มีเล่มเดียวจริงๆนะครับแต่ไม่ได้โกหกลูกค้าจริงๆมันมีอยู่เล่มเดียวจริงแล้วก็หายแผบเลยทีนี้นะครับเทคนิคนี้ครับ เทคนิคการขายแบบนี้ครับใช้กันมานานแล้วนะครับแต่ประสิทธิภาพของมันไม่ได้ด้อยกว่าเลยนะครับบางทีอีกร้อยปีข้างหน้าเนี่ยก็ยังพูดเชิญ ให้ซื้อสินค้าแบบนี้อยู่นะครับต่อไปครับข้อที่ห้านะครับเป็นจิตวิทยาจิตวิทยาข้อที่ห้านั่นเองเขาเรียกว่า reframing นะครับเทคนิคที่ใช้การควบคุมความรู้สึกของคนนะครับ reframing เนี่ยคือการเปลี่ยนมุม มองที่มีผลต่อสิ่งหนึ่งที่แตกต่างไปจากเดิมเช่นการเปลี่ยนจากการมองว่าเหลือน้ำแค่ครึ่งแก้วให้เป็นเหลือน้ำตั้งครึ่งแก้วนะครับประเด็น สำคัญคือการพูดนั่นเองแค่เปลี่ยนวิธีพูดเล็กน้อยก็ ไม่ไม่ได้โกหกนะแต่ให้ความรู้สึกที่มันแตกต่างราวกับฟ้ากับเหวนั่นเองนะครับ มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมเนี่ย เรียกว่ายากจนเนาะเมื่อก่อนมันก็มีความจนเนาะเงินไม่ไม่พอ เมื่อก่อนเนี่ย ผมคิดว่า เฮ้ย ตามจริงอะทุกคนเนี่ยจะพูดว่าตังในกระเป๋าเนี่ยเหลือแค่สิบบาท แต่ผมอะชอบพูดว่าโอ้ตังในกระเป๋าเหลือตั้งสิบบาทแล้วสิบบาทเนี่ยสามารถไปซื้อได้เยอะเลย ปุ๊บหัวใจฟูเลยนะครับจากสิบบาทเนี่ยทำให้เราได้งานทำนะครับก็คือทำให้เห็นคุณค่าของเงินมากขึ้นนั่นเองนะครับเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนลำบากมากบอกเลยนะครับทีนี้ครับโดยพื้นฐานครับมนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่อ่อนไหวกับการขาดทุนมากกว่าการได้กำไรสรุปก็คืออยากให้คนตรงหน้ามองเรื่องบางอย่างจากมุมมองก็ขึ้นอยู่กับวิธีพูดนั่นเอง การข้อหัวข้อต่อไปนะครับคือการสร้างปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่ต้องระวังนะครับ ปรากฏการณ์บูมมาแรงนะครับ boomerang effect นั่นเองที่ทำให้ส่งผลตรงกันข้ามกับที่ตั้งใจไว้สองเงื่อนไขแรกนั่นเองนะครับ ที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์บูมแมลงเนี่ยได้ง่ายมีดังต่อไปนี้คือการยัดเยียดมากเกินไปสองคือจงใจเกินไปและทำให้ไม่เป็นธรรมชาตินั่นเองไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามครับท่านฟังทุกท่านหากทำมากเกินไปเนี่ยจะส่งผลต่อฝั่งตรงกันข้ามอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นเวลาที่ใช้ประโยชน์จากปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาเนี่ยจึงต้องระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยถ้าใช้มันอย่างเป็นธรรมชาติเนี่ยมันก็จะแสดงประสิทธิภาพได้อย่างเต็มที่นั่นเอง ในหัวข้อต่อไปครับคือปรากฏการณ์ที่ลดแรงจูงใจของอีกฝ่ายนะครับภาษาอังกฤษเขามีชื่อว่า Unstreaming Effect นั่นเองนะครับปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่ว่าเนี่ยครับเมื่อเราทำอะไรสักอย่างแล้วด้วยความสนุกสนานเนี่ยถ้ามีคนชอบหรือให้รางวัลเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปทำสิ่งนั้นนะครับเพราะอยากได้รางวัลตอบแทนนะครับไอ้ที่เราสะสม point ตาม แอปต่างๆนั่นแหละนะครับมันมี redeem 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 โดยเฉพาะบัตรเครดิตเนี่ยตัวดีเลยนะครับซึ่งถ้าไม่ได้รับสิ่งที่อยากได้เนี่ยก็จะ ไม่ทำต่อถ้าอธิบายด้วยศัพท์ทางจิตวิทยาก็คือให้แรงจูงใจภายนอกกับสิ่งที่คนหนึ่งทำด้วยแรงจูงใจจากภายใน จะส่งผลให้แรงจูงใจของคนนั้นลดลงมนุษย์ไม่สามารถพยายามเพื่อรางวัลผลตอบแทนเป็นเวลานานได้ดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือการละเมิด อีกฝ่ายตระหนักว่าตัวเองตัวเขาเองเนี่ยทำเพราะอยากทำและห้ามทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าถ้าทำแล้วจะได้รับรางวัลตอบแทนถ้าต้องการที่จะชักจูงคนอื่นอย่าใช้วิธีสิ้นคิด อย่างการตั้งเงื่อนไขแลกเปลี่ยนหรือการให้รางวัลแต่ให้จูงใจด้วยการสื่อสารเพราะมันจะส่งผลดีในระยะยาวมากกว่านะครับ ในหัวข้อต่อไปครับคือหลักการตอบแทนซึ่งกันและกันและ บางครั้งเนี่ยจะส่งผลในด้านลบนั่นเองนะครับ มันคือปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่ ว่าเมื่อให้อะไรบางอย่างกับอีกฝ่ายก่อน อีกฝ่ายจะตอบแทนกลับมา ตัวอย่างใกล้ตัวที่พบได้บ่อยก็คือ มุมซิมฟรี มุมซิมฟรีที่แบบไปจิ้มจิ้มจิ้มแล้วกินฟรีแหละนะครับ ในซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นเอง พอลูกค้าได้ชิมฟรีแล้วก็รู้สึกว่าต้องซื้อ ซึ่งจะทำให้ขายสินค้าได้มากขึ้น หลักการตอบแทนซึ่งกันและกันและกันเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่ทรงพลังมาก แต่ถ้าใช้ไม่ถูกวิธีเนี่ยจะอาจส่งผลในทางลบก็ได้นะครับ เนื่องจากมันทรงพลังมากนะครับ เวลาผลลัพธ์ที่เป็นไปทางตรงกันข้ามเนี่ยผลกระทบในเชิงลบเนี่ยก็เกิดขึ้นจึงมีมากเช่นกันนะครับ ดังนั้นเวลาที่อยากจะนำเสนออะไรบางอย่าง โดยใช้ประโยชน์จากหลักการตอบแทนซึ่งกันและกันเนี่ยระวังอย่าให้มันบั่นทอนแรงจูงใจภายในอีกฝ่ายด้วยนั่นเองนะครับ ถ้า เรานึกภาพไม่เห็น ถ้าท่านฟังไปสหรัฐอเมริกาเนี่ย ซึ่งในมุม Costco เนี่ยจะมีซุ้มกินฟรีเยอะมาก ผมไปกินทุกซุ้มเลยนะครับ แล้วก็ซื้อทุกซุ้มเลย นั่นไง นั่นไงทำให้ผมเนี่ยเงินหมดไปเยอะเลยตรงนั้นนะครับ ลองไป Costco ดูนะครับ บินตีตั๋วไปเลยครับ ผมแนะนำครับสายการบิน Singapore Airlines นะครับ ซึ่งมีโปรโมชั่นดีๆนั่นเองนะครับ โอ้ ผมไม่ได้ค่าโฆษณานะ แต่ผมเนี่ยไปเล่นในแอปธนาคารหนึ่งมานะครับ แล้วก็อุ้ยโปรดีมาก <laughs> อะไรเงี้ย แล้วก็เข้าไปโหลดแอปธนาคารเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เอาเข้าไปดูของแอปของ Singapore Airlines ปุ๊บ เอ้า ว้าว โปรดีเข้าไปอีก อืม ใช่เลย ต้องบินแล้วล่ะ <laughs> อะไรเงี้ยนะครับ ลองไปดูแล้วกันนะครับ อันนี้ผมแนะนำเฉยๆนะนะครับ บทส่งท้ายครับ ในแต่ละปีครับ ในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีทั้งรถยนต์ต่างๆที่เป็นสาเหตุที่ทำให้คนเนี่ยเสียชีวิตเป็นจำนวนมากใช่ไหมครับ นี่เป็นความจริงครับ ตราบใดที่ยัง มีการผลิต อยู่ หรือมีการผลิต มีดด้วยนะครับ มีดก็เหมือนกัน หรือรถยนต์ก็เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าอย่างไรครับ ก็จะมีคนทิ่มแทง หรือก็จะมีการอุบัติเหตุทางรถยนต์นั่นเอง ตราบใดที่ยังมีการผลิตรถยนต์อยู่ อุบัติเหตุบนท้องถนนก็จะไม่มีทางวันหมดไปแน่นอนนะครับ แต่ขณะเดียวกันครับ เรื่องที่คนจำนวนมากที่ได้รับประโยชน์จากมีดและรถยนต์นั้น ก็มีความจริงเช่นกันครับ มีดผ่าตัดก็ถือว่าเป็นมีดชนิดหนึ่งนะครับ รถพยาบาลและรถดับเพลิงก็ถือเป็นรถยนต์ชนิดหนึ่งเหมือนกัน มันเหมือนกับเทคนิคเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเทคนิคแบบไหนก็ตามนะครับ ผลลัพธ์ของมันก็จะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับวิธีใช้และเทคนิคการที่เราใช้นั่นเองนะครับ ตามที่เราแพร่หลายนั่นแหละ และการมีพัฒนาการมากขึ้นเท่าไหร่ สัดส่วนของผลลัพธ์ก็ดียิ่งขึ้นมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับ ตราบใดที่สมองยังมีอิทธิพลต่อการกระทำของมนุษย์ใช่ไหมครับ เทคนิคการล้างสมองหรือเทคนิคการควบคุมจิตใจเนี่ยก็ยังคงเป็นเทคนิคที่ทรงพลังเหมือนกัน เหมือนจิตวิทยาหรือนักวิทยาศาสตร์นั่นแหละนะครับ ที่ก้าวหน้าขึ้นและมีข้อมูลที่ต้องรับรู้เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ เทคนิคต้องใช้การหลอกลวงคนหรือทำให้คนสับสนก็ยังคล่องเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับ และในเมื่อ ยุคสมัยนั้นมันเปลี่ยนไปก็ต้องมีข้อมูลใหม่เข้ามาเรื่อยๆนั่นเอง การทำให้โน้ตฮาวเนี่ยเป็นเรื่องที่ล้างสมองเนี่ยหรือควบคุมจิตใจเนี่ยเป็นที่แพร่หลายนั่นเองนะครับพร้อมกับการพัฒนาขึ้นที่จะช่วยยกระดับสังคมให้ปลอดภัยและมั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเองปรารถนาว่าคำพูดจะเป็นดังมีดผ่าตัดของแพทย์มือดีที่ช่วยชีวิตคนมากมายนั่นเอง moaw Podcast ครับก็ทำมาเพื่อสิ่งนี้นะครับผมเปรียบเสมือนกับมีดผ่าตัดที่คอยช่วยเหลือ บุคคลหรือกลุ่มคนที่ โชคดีที่เข้า มาฟังใน moaw Podcast ในครั้งนี้และครั้งต่อๆไปนั่นเองนะครับ moaw Podcast ต้องขอขอบคุณท่านฟังทุกท่านสุดหัวใจจริงๆนะครับและขอบคุณมาโดยตลอดผมเชื่อว่าท่านฟังทุกท่านนี้ต้องร่ำรวยและมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากยิ่งขึ้นเป็นคนที่มีความมั่นคงและความสุขมากกว่าใครๆต่อให้เป็นคนรวยก็ตามนะครับท่านฟังเนี่ยจะเป็นคนที่มีความสุขุมเยือกเย็นเหมือนผมหรือมากกว่าผมด้วยซ้ำไปนะครับผมเชื่อแบบนั้นนะครับผมเชื่อว่า moaw Podcast เนี่ยจะเป็นสังคมและเป็นกลุ่มก้อนสังคมรูปแบบใหม่ในอนาคตและเชื่อว่า ในความเชื่อของมนุษย์และจิตวิทยาของมนุษย์เนี่ยจะเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับ moaw Podcast กราบขอบคุณมากครับขอขอบคุณบุคคลที่เกิดผมขึ้นมาและขอขอบคุณ ท่านฟังทุกท่านทุกคนเลยนะครับทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาฟังใน moaw Podcast ครั้งนี้ขอบคุณมากๆเลยขอขอบคุณที่คอยกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่คอยกดไลค์กดติดตามให้ตลอดเลยนะครับ ที่สำคัญครับขอขอบคุณถึงดวงวิญญาณพลังงานที่เรามองไม่เห็นนะครับพลังงานในรูปแบบที่เราสัมผัสไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นผีดวงวิญญาณเทพธิดาหรือเทวดา พระเจ้าหรือพลังสรรพสิ่งนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งและส่วนประกอบทำให้ผมปลอดภัยถึงทุกวันนี้นะครับขอขอบคุณไปถึงความมั่นคงร่ำรวยและความสุขที่ผมมีมาโดยตลอดและมากขึ้นทุกๆวันขอขอบคุณไปถึงสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตด้วยนะครับที่เป็นส่วนประกอบและสร้างห้องส่งอัดเสียงอันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ขอบคุณนะครับหวังว่าเราจะได้เจอกันท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับผมคอยจับตามองอยู่และรักท่านฟังทุกท่านสุดหัวใจจริงๆครับ ค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ